เสียฟิกกันหมดด้วยแล้วเราตีมาดิตีสู้มาดิ ตีสู้ลากมาตีต่อตีต่อครับเรียบร้อยเพื่อนมาเร็วโอ้ยนี่ไงเปิดแล้วกูลากมาเพื่อนเอาเลยมาอ้าวแล้วเราได้ค่าปึ๊บ บูด้วยนะฮะแค่เดินมาเช็คเฉยๆแล้วมาแล้วกูตึ๊บหนึ่งทียังไงยังไงโอ้โหกูตันต่อตี เพื่อน object หน่อยไหมเพื่อน ยังไม่มีคนเห็นรวมตัว รวมตัวเพื่อน ไวโอมาเร็วช่วยหน่อย เอ้ยเอ้ยอึ๊บนิดเดียวฮึบ
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มีrefund เติมครบจบในที่เดียว
มาครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ตานี้ก็มาต่อกันที่ Wiro roam นะทุกคนแล้ว mage ทีมเรามันเป็นนาตาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ๆยีน่า roam นะฝั่งนู้น เอาว่า เนียนแล้วเราเนียน เนียนเลยเนียนกรึบเนียนกรึบกูตีแล้วก็ลากเข้ามาเขาจะเห็นไหมต้องไม่มีคนเห็นครับเนียน เนียนก่อนเนียนแม้กระทั่งทีมเราเอง ชัวร์ รวมตัวเพื่อนรวมตัวโอ้โห mage กูไม่โยกมาเลย carry มาไหม carry โอ้โห mage กูไม่โยกมาเลยจะได้เป็นโอเคได้อยู่ครับ เอาละแล้วก็ดักฮะ เฮ้ยเพื่อนเราไปบวกกับเอลซูว่ะทุกคนแต่ว่าโอ้โหเราไม่อยากไปอ่ะเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ ดักดักดักปั๊บเขาให้โอ้โหจะลาดคลิปสักหน่อยไม่ได้นะฮะรีบหนีก่อนแล้วเพื่อนโดนป้อมยิงตายปะน่ะเรียบร้อยโดนป้อมยิงตายนะฮะแต่เขาได้ค่าอยู่น่าจะคุ้มๆนะฮะ เอาละ ออกรองเท้ามาเลยออกรองเท้ามาเลยช็อตนี้แล้วมันมายิงเราแขน เวลสี่ได้ไงวะอ๋อเขารับเว็บกลางมา โอเคเดี๋ยวบอก mage แป๊บหนึ่งนะ mage จ๋าดูเขาหน่อยต้องพิมพ์ดีๆทุกคนต้องพิมพ์ดีๆหน่อยบอกว่าดูกูหน่อยอย่างเงี้ยโอ้โหแบบรับรองมีเรื่องแน่นอนเดี๋ยวมันแบบยิ่งไม่มานะฮะต้องพิมพ์ดีๆหน่อย เอาละ ระวังระวัง mage ยังไม่สี่ ช่วยทุบอีกหนึ่งทีไงช่วยทุบหนึ่งทีจะได้โดน skill นานๆอ้าวอ้าวอ้าวโซนครับโซนครับเพื่อนเรากำลังวิ่งมาเพื่อนเรากำลังวิ่งมาแล้วยังไงช็อตนี้ออกมาดิ ออกมาดิเฮ้ยทำไมไม่ออกมาโดนล้านแน่เลยนั่นไงว่าแล้วอด เฮืออดมังกรนะครับ มังกรแม่งไม่เอ้ยแล้ว carry เรา carry กับ mage เราบวกจัด ใส่สุด แล้วเราจะสี่แล้ว ขอแป๊บหนึ่ง โอเคสี่แล้วครับ มาหาจังหวะแล้วมีคนมาครับยีน่า เราเนียนก่อนแล้วเข้าปึ๊กปั๊บแล้วดันมาตีตึบโอ้โหนิดเดียวเพื่อนเอาเมดฆ่าไปปึ๊บปั๊บโอ้โหช่วยไม่ได้ อ้าวยังตายสอง ไม่ตายนี่หว่าเอลสูไม่ตายนี่หว่านึกว่าเอลสูตาย โอเค ได้ป่ะเพื่อนเอามันได้ป่ะ มันมีแท็บว่ะทุกคน ไม่เป็นไร รีครับ reset ป่ะเพื่อน reset เกม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ รองเท้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวออกของ roam นะฮะ สามเหลี่ยมเล่นเป็นเหมือนมาลอสบอกเลย <laughs> เล่นแบบมาลอสไปก่อนแล้วดักฮะ จริงๆอยากได้ dark นะครับเลยมันต้องมาดักตรงนี้หน่อยแล้วข้างล่างครับข้างล่างเหมือนเพื่อนเราจะโดนนะ โจมตีก่อนครับเฮ้ยแล้วกลับไปช็อตนี้ ตีแล้วก็ ulti แล้วก็ดันเข้าป้อมตีตีตีครับตีไปตีไป mage มาสวยงาม นั่นแหละ มันถึกมากเลยทุกคนเมื่อกี้เราครบชุดป้อมยิงอีกมูลาดอีกมันยังไม่ตายนะครับ mage ต้องมา โอเค กดดันปะกดดันปะเรามีตีสุดท้าย ตันไปโอ้โหตันสองตันสองสยองขวัญนะครับปรับเรียบร้อยเพื่อนตายเอ้ยไม่ใช่เพื่อนตายมันตายดินี่นี่นี่อ้าวตายไปสอง ตายไปสองฟรี ก็เลย assist ไป4นะครับ รวมตัวละมาเพื่อน มาปะ เฮ้ยเรียกทีงี้มาว่ะทุกคนทีงี้เดินมาเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลานะหลานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ได้ทีงี้เดินมาเลยไอเมดทีเลสเอาไม่มาโถ่เอ้ย เรียกเลสนะตั้งนานไม่มานะครับ รวมตัว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาละ ถือว่าตัดเลสได้หนึ่งตัดบูได้หนึ่งแล้วช็อตนี้กูตีตี ulti มันล้างนะครับโอเค มันล้างก็คือจบแล้วเพื่อนเราโดนครับเรียบร้อยยีน่ามาเสียฟิกกันหมดด้วยแล้วเราตีมาดิตีสู้มาดิ ตีสู้ลากมาตีต่อตีต่อครับเรียบร้อย solo queue ถือว่าโซโล่อ่ะไม่ใช่ก็ได้อ่ะมี assist ก็ได้อ่ะ ยังไงครับ เอลสุ เฮ้ยเฮ้ยแล้วกูทุบนะกูทุบนะวิ่งมาใกล้ๆอ่ะ ต้องขู่นะทุกคนเราต้องแบบว่าอย่าไปทำท่ากลัวทุกคนถ้าเกิดเราเดินหนีอย่างเดียวอ่ะมันก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเราสู้ไม่ได้มันก็จะใส่เราไงเมื่อกี้เราต้องข่มมัน เพื่อนเพื่อนมาเร็วโอ้ยนี่ไงเปิดแล้วกูลากมาเพื่อนเอาเลยมาอ้าวแล้วเราได้ค่า เปิดให้จบจบ กะเอาสองนะทุกคน เมื่อกี้เรากะเอาเอลันดอร์ด้วยแต่ว่ามันตันที่อันติไม่โดนนะครับ ถ้าเกิดเราชาร์จไอเอลสูมันก็จะกด ulti ถอยหลัง ดังนั้นเราต้อง combo ไปเลยนะครับ โอเค เพื่อน เอาล่างเหรอ ล่างโดนอีกแล้ว ทำไมมูลาดแบบเลือดน้อยจังวะ บูไหมเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีบูด้วยนะฮะ แค่เดินมาเช็คเฉยๆ แล้วมาแล้วกูตึ๊บหนึ่งที ยังไง ยังไง โอ้โห กูตันต่อตี เรียบร้อย ยันแบบ ในป่า บุกป่า อันนี้เขาเรียกว่าพาแก๊งเปล่าวะทุกคน ถือว่าเป็นการพาแก๊งได้ป่ะ แต่ว่าเราไม่ได้บูเลยอะ พาบูมา2รอบแล้ว เราไม่ได้บูเลย ยังไง เอาเมดดีกว่าเพื่อน ลากมา โอ้โห มันติดคือก่อน มุมไม่ดีนะครับ จริงๆต้องลากมาสุดเลยนะ ถ้าเกิดไม่ติดคือเนี่ย เพื่อนเอาเลสป่ะ มาดิ เอาดิ เอา แล้วมันจะตาย ปิดหลัง ปิดหลัง ปิดหลังครับ อย่างเงี้ยปิดหลัง ยังไง เก็บสแต็กทีที่3ครับ ไป ปื๊บ ตัน ตีเรียบร้อย 4 ตัวนะฮะ 405 นี่มัน wiro roam หรือเปล่า โอ้โห ใช่แทงหรือเปล่า แต่ออก damage นะ เอาละ ข้างบนมันเป็น ปูไฟว่ะ ปูไฟนี่ฆ่ายาก เอากลางนี่ว่ะ คีปหมดนะครับ โอเค น่าจะสลับกัน เฮ้ยเฮ้ย ชึบจับชึบ โอเค มูลาดได้ค่า งั้นเราดัก นี่ตี ตี เอาดิ โลม โลมเจอโลม แต่เราแรงมาก ตอนนี้บนไม่มีคนดันครับ แล้วเมจเราอันติเคลียร์คีปไปก่อนเลย แล้วก็ไม่มีคีปมาอีกแล้ว รวมตัวฮะ บูอีกหนึ่งรอบ โอเค ปูไฟได้ ยังไงแล้วเมจเราขึ้นไปทำอะไรข้างบนเอ่ย สงสัยจะเคลียร์คีปนะครับ แล้วป้อมกลาง เราเปิดป่ะเพื่อน เราเปิดให้อันติ ทุกคนเสียดายว่ะ มันล่างไม่ได้นะครับ มันไม่มีมุมล่างนะ ปูไฟมันวิ่งเร็ว เอาป้อมเพื่อน เอาป้อม โอเค ถอยไหม ถอยก่อนไหม
ถูกส่งออกไปแล้ว
ถอยก่อนดีกว่า มานาก็จะหมด เอาละ รีแป๊บนะครับ สกอร์ก็ 405 ข้างเรา 12-7 นะ เรายังไม่ตายนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถทำให้เราไม่ตายจนจบเกมได้ไหม ข้างบนยังไงฮะ ซานิส vs wiro โลม ขอด ก็ตีหน่อยได้ป่ะล่ะ ตีหน่อยได้ป่ะล่ะ ทุกคนว่าสู้ได้ป่ะ เมดมาว่ะ ทุกคน เคลียร์ แล้วยังไง mage เราโดน mage เราโดน1 1 1 ulti ตีโอเคเพื่อนเราได้มีเกิดเพื่อน อ้าวอ้าวยิงต่อแล้วมันเดินหนีเลยว่ะไม่มี คือเล่น wiro ไม่ค่อยมีคนเหยียบให้ นี่ไงมาดิตายแล้วตายเรียบร้อยครับ skill 2โดนคือแรงมากมันตีไว เอาละ ข้างล่างดีกว่ามั้งทุกคน บูเกิดเอาบูละกูเอาบูละ ช็อตนี้ต้องลัด ขอบูบอกเลย พามาตั้งหลายรอบไม่ได้รอบนี้แหละ เพื่อนเอา object หน่อยไหม object หน่อยไหมเพื่อน โอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเลยทุกคน เพื่อน object หน่อยไหมเพื่อน <laughs> โอเคเขาไปบวกกันนะครับสนุกสนานเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเผลอๆเราไม่ไหวนะ เฮ้ยทุกคน passive ไม่มีนะเนี่ย โอ้ my god ช็อตนี้ ยังไม่มีคนเห็นรวมตัว รวมตัวเพื่อน ไวโอมาเร็วช่วยหน่อย เอ้ยเอ้ยอึบนิดเดียวฮึบโอเค solo dark roam solo dark แบบไปยืนกองกันหน้าป้อมแอบอะไรกันน่ะ นี่กูเล่นป่าปะเนี่ยตำแหน่งป่าปะเนี่ย ดูจาก score kill แล้ว ตอนนี้ทีมเรา เป็นสาย poke กันหมดเลยนะฮะ เป็นสาย poke กันหมดเลยไวโอ เนี่ยมูลาดตูเลน ยังไง คือเราเข้าเยอะไม่ได้นะทุกคนอย่าไปเข้าเยอะตอนเนี้ยเพราะว่าไม่มีคนเข้าด้วยนะครับ มูลาดมันพุ่งไปมันก็ warp กลับได้ แล้วมีใครอยู่ไหมตรงนี้ข้างบนป่ะเพื่อน เคลียร์แท็บครับถ้าเกิดไม่มีแท็บนี้จะเดินไปอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ไปละ <laughs> ยังไง อุ้ยตูเลนแรงอยู่นะฮะ อะไรซานิสเอาเปล่า เอาป้อมครับ โพโพโพเฮ้ยตีแล้วดันออกมาโอเค ชัดดาวไว้ครับ ตายไป4ตีป้อมตีป้อมตีแรงมาก ตีแรงมากๆมูลาดบอกว่าเดี๋ยวไปดันมาเอง โอเค น่าจะได้ป้อมนอกนะฮะ ตีเลยเพื่อนตีเลยเลือดเราน้อยมาก อ้าวแล้วจบปะเนี่ย แล้วจบปะเนี่ยดูทรงช็อตนี้ขอ3ทางแล้วกันเพื่อความชัวร์อ้าวแล้วเพื่อนได้ฆ่า เพื่อนฆ่ายีน่าได้ช็อตนี้ มันเหลือ2ครับตี ulti จบเลยจบเลย เย่ wiro roam นะฮะ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่กำลังจะลงด้วยนั่นเองนะฮะมาดูสกอร์กันหน่อย MVP หรือเปล่าไม่ได้นะฮะ น่าจะไม่ได้นะ ปึ้ง ตูเลนได้นะครับเราได้ที่เท่าไหร่ที่2นะฮะ4-0-10โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าชินซีเพขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด